มันเกิดการปะทะกันนะผมผมก็ เอ่อ
ปะทะกันวันก่อนนะระหว่างสปปสกับ
แล้ว เอ่อ กับ
คณะทะลุวังเนี่ยนะ
คณะธนลุวังที่ที่สยามพารากอนแล้ว ทานตะวันอีกนี่แหละที่ ไปโพสต์บน Facebook ว่าทะลุวังจะไปเคลื่อนไหวที่สยามพารากอนเรื่องทำโพ เรื่องขบวนเสด็จคือไม่เลิก
ถูก
ไม่เลิก
นะ
ย้ำว่าไม่เลิกเพราะก็คือทำโพเมื่อสองปีก่อน บีบแตรไล่ขบวนเสด็จนะแล้วก็มาอะไรฮะปาดขบวนเสด็จ
แต่ผมผมเรียนท่านผู้ชมนะวันนั้นเนี่ยนะถ้าไม่เกิดเรื่องที่พารากอน พวกนี้จะเคลื่อนไปที่เยาวราชด้วย
ใช่
เพราะวันนั้นเป็นวันที่พระองค์ท่านเสด็จไปเยาวราช และผมบอกได้นะ ว่าถ้าไปเยาวราชนะ วันนั้นนะ อาจจะ
ตาย
เออ
ทุดพูด
ผมไม่รู้จะพูดอะไร
อ่า
คนในเยาวราชเนี่ยนะ
อือฮึ
เขารัก ของเขา
อือฮึ
นะไปทำนะนี่เจอสปปสนะ
อือฮึอือฮึ
ในเยาวราชนะผมบอกนะมี
อือฮึ
ความสลับซับซ้อนของสังคมในนั้นนะ
อ้าว
เรื่องจริง
อือฮึ
ต้องถือว่าเนี่ยต้องขอบคุณสปปสด้วยซ้ำไป
อือฮึ
ที่ไปยับยั้งไม่ให้ไปเยาวราชอ่ะอืม
อ่าอ่า คราวนี้เรื่องเรื่องสปปสปะทะเนี่ยนะครับนะกับกลุ่มทะลุวังเนี่ยนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าทะลุวังคือตะวันเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่สี่
อืม
นะก็คือทำโพลเมื่อสองปีก่อน บีบแตรปาดขบวนเสด็จมาทำโพลพารากอนอีกรอบนึง
อืม อืม
คือ ไม่เลิกอ่ะ
คือมึงจะทำไปทำไมเออ
ไม่เลิก เออไม่เลิกนะไม่เลิกคราวนี้สปปสเนี่ยเขาก็ก็คงทนไม่ได้แล้วก็คงมีคนทนไม่ได้แล้วก็ ที่ที่พี่ต้อยพูดเนี่ยผมคุยกับฝ่ายการข่าวความมั่นคงจริงผมไม่ควรพูดนะเขารู้ว่าทะลุวังจะไปเยาวราชต่อเขาเตรียมเขาเตรียมต้อนรับที่เยาวราชแล้วนะ
ถูก เขาอะใคร
เขาก็คือฝ่ายตำรวจความมั่นคง
ไม่ตำรวจความมั่นคงก็ไปแค่รักษาความปลอดภัยแต่รักษาไม่ได้ผมบอกเข้าไปในเยาวราชเนี่ยนะ ที่เยาวราชมันซับซ้อนคุณไปดูเลยตำนานเจ้าพ่อเมืองหลวงนะล้วนอยู่ในนั้นทั้งสิ้น
อันนั้นอันนั้นเป็นข้อเท็จจริง
และ และแม้เขาจะเป็นเจ้าพ่อนะแต่ เขาจงรักภักดี
อ่า
นะในฐานะเขาเป็นคนจีนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเนี่ยนะเขาสำนึกมันมีแต่พวกนี้ที่ไม่สำนึก
อ่า
เพราะวันนั้นจริงข่าวอาจารย์กับผมตรงกันไม่ได้ไม่ได้นัดหมายไม่ได้พูดกันก่อน
อืม
ไปเยาวราชวันนั้นถึงตายได้อ่ะ
อ่ะ คราวนี้เอ่อ มันก็เกิดการปะทะ นะเกิดการปะทะก็ก็บาดเจ็บกันนะครับนะเอ่อ ผมก็ เอ่อ รอรอฟังดูว่าสังคมจะคิดยังไงนะครับปรากฏว่าเอ่อสังคมส่วนใหญ่เนี่ย รับได้กับการปะทะนะ
อืม
สังคมส่วนใหญ่รับได้กับการปะทะบอกว่าการปกป้องคนที่เรารักนะมันก็เป็นเป็นสิ่งที่คนทำได้นะครับนะคราวนี้พอพอกฎหมายอย่างที่ผมย้อนกลับไปว่าพรบรักษาความปลอดภัยไม่มีโทษ
ครับ
นะถวายความปลอดภัยไม่มีโทษเลยไม่เป็นเสือกระดาษเนี่ยนะครับนะก็ก็มีคนที่จะปกป้องแทนนะครับนะก็กลายเป็นว่ากฎหมายหย่อนยานกฎหมู่ก็มาแทนที่
ครับ อ่า ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวอ่ะอ่า
นะ คราวนี้มันก็เกิดความ วุ่นวายในบ้านเมืองต่อแล้วมันอาจจะลามได้
ครับ ครับ
นะครับนะมันลามได้สิ่งที่อยากให้คิดคืออย่างนี้นะครับ สิ่งที่โยงจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะมาตรา สี่สิบเก้า แล้วบอกว่ามีโทษทางอาญาเนี่ยนะครับนะโทษทางอาญาเนี่ยอยู่ใน สี่สิบเก้า วรรคสี่นะครับ
ครับ ครับ
บอกว่า ไปดูปอาญานะ
อ่า
ทำโทษได้ต่อนะ คราวนี้มันเกิดขึ้นละนะเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้เพราะว่าการที่ ทานตะวันกับณัชนนท์เนี่ยนะครับ Facebook Live สองครั้ง
ครับ
นะครับนะ เรื่องของการ ตะโกนบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นอะไรเนี่ยอภิสิทธิ์อะไรทำไมคนอื่นไม่ได้ไปไปได้อยู่คนเดียวนะมันเป็นใครแล้วก็ตะโกนด่าแจกอวัยวะเพศเจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าเป็นขบวนเสด็จนะแล้วก็
ไม่ไม่เขาระบุชัดบอกที่ถนนของประชาชนนะ
อ่าถนนอ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่านะ อ่าเสร็จแล้วก็ไปปาด แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ให้ดูตอนปาด นะ คือคืออย่างนี้พี่ต้อยในกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย เขียนเอาไว้ว่าผู้ใดกระทำด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นใดก็ตามที่จะทำให้เกิด ความวุ่นวายกระด้างกระเดื่องนะนะแล้วก็เป็นการชักชวนประชาชนให้เกิดความไม่สงบหรือต่อต้านกฎหมายหรือประพฤติผิดกฎหมายเนี่ยนะครับนะมันเป็นความผิดทางอาญานะครับ ถามว่าสิ่งที่ทานตะวันทำเนี่ยนะครับ มันเข้ารูปเข้ารอยไหมนะแล้วคุณพิธากับก้าวไกลเกี่ยวไหมนะ ผมคิดว่าเกี่ยวนะครับโดยโดยโดยอะไรอ่ะโดย
อ่า โดยข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นอ่าโดยหลักฐานอ่าอ่า
กฎหมายโดยข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะนะ เอ่อ คำถามก็คือว่าการ เกิดการใช้กำลัง ก่อความวุ่นวายทะเลาะกันถึงกับเลือดตกยางออกที่สยามพารากอนเนี่ยถือว่าเป็นความวุ่นวายอย่าง
ครับ
ผมคิดว่าเป็นแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นแล้วเพราะฉะนั้นมันจะเข้าองค์ประกอบของมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะแล้วก็เอ่อ
ครับ
ไอ้ที่สำคัญเลยเนี่ยตอนที่ Facebook Live นะครับนะ ใช้คำหยาบคายกระทบกระเทียบ ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้คนเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์นะก็เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตราหกนะฮะองค์พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในที่เคารพสักการะสูงสุดผู้ใดจะละเมิดมิได้
ครับ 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 ครับ
เป็นการละเมิด กฎหมายพรบถวายความปลอดภัย
ครับ
สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาต้องทำงานตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำให้ประชาชนเห็นว่าการขับรถปาดขบวนเสด็จเนี่ยนะครับ ประทุษร้ายเนี่ยนะครับทำได้นะฮะ
อืม
คือคือในทางจิตวิทยานะครับ
ครับ เหมือนเหมือนเหมือนกับพวกเมื่อก่อนนะใครไม่ยืนในโรงหนังผิดปกติ มันทำจนใครยืนเป็นคนผิดปกติอ่า
อ่า อ่าคือการทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับในทางจิตวิทยาถือว่าเป็นการชักจูงใจ
ฮะ ฮะถูกครับ
แล้วเป็นการชักจูงใจที่มีพลานุภาพมากที่สุดนะครับผมผมเล่าเรื่องการทดลองทางจิตวิทยาอันหนึ่งเนี่ยเขาก็
เห็นด้วยครับ ครับ ครับ
ชื่อนักจิตวิทยาชื่อดังชื่ออัลเบิร์ตแบนดูราเนี่ยนะครับ เข้าไปในห้องกระจกทางเดียวที่เรียก one way mirror แล้วก็มีตุ๊กตาล้มลุกชื่อโดโบนะแล้วก็มีเด็กที่เป็นตัวแบบนะไปต่อยไปทุบไปตีตุ๊กตาแล้วเด็กคนหนึ่งเห็นนะเด็กคนแล้วพอปล่อยเด็กคนนั้นเข้ามาในห้อง เด็กคนไหนที่เห็นคนตัวแบบต้นแบบเนี่ยทุบตีก้าวร้าวกับตุ๊กตาก็จะทุบตีก้าวร้าวตุ๊กตาแต่ถ้าตัวแบบนะเป็นตัวแบบเล่น
อุ้มไปลูบอ่า
อุ้มออดออดอ้อนอ่อนโยนกับตุ๊กตาเด็กที่เห็นก็จะทำตาม
ครับ
คราวนี้การการที่ ตะวันกับณัชนนท์เนี่ย Facebook Live ปาดขบวนเสด็จบีบแตรไล่ด่าหยาบคายดูหมิ่น
ครับ
ละเมิดรัฐธรรมนูญมาตราหกนะละเมิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองปอาญาละ
ท้าทายคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ท้าทายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ละเมิดพรบถวายความปลอดภัยเนี่ย มันมันเป็นการชักจูงให้คนทำผิดกฎหมายโดยที่ไม่ต้องบอกว่าฉันชวนพวกแกนะ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ต้องเคารพกฎหมายพวกนี้นะแต่ว่าคือมันแรงกว่าการพูดเพราะว่า
อ่า
ข้าเก่งกล้าสามารถข้าห้าวหาญ ข้าทำให้พวกเองดูนะแล้วเองจงทำตามข้า
อ่า
ซึ่งมันเป็นไปเรื่องของการเรียนรู้ทางสังคมเป็นเรื่องของตัวแบบนะ
ครับ แล้วอาจารย์จะว่ายังไงต่อไปถึงไหนพวกนี้ยังไง
ก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคดีหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยโทษสูงมากนะครับ
ครับ
นะ ทานตะวันเนี่ยนะครับกับณัชนนท์อาจจะเจอหนึ่งหนึ่งหกแล้วคำถามก็คือ
ผู้สนับสนุน
อีแอบหน้าตัวเมีย
อ่าอ่า
นะอีแอบหน้าตัวเมียที่อยู่ข้างหลังมีอะไรบ้างนะศาลรัฐธรรมนูญท่านก็
อ่า
ก็
วินิจฉัยเอาไว้ชัดเจนแล้วอ่า
วินิจฉัยเอาไว้ชัดเจนมีชื่ออยู่
อ่าอ่า
นะว่า เป็นยังไงนะถึงได้กระโดดหนีกันหมดถึงได้แบบว่าโอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถอนประกันแล้วอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ่า อ่า ครับ
นะนะเนี่ยมันมันโทษนะฮะสันดานอีแอบหน้าตัวเมียคือ
ครับ
คือแอบทำแต่ไม่กล้ารับนะแล้วก็หลอกใช้เด็กแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ทิ้งเด็กนะไม่มีความรับผิดชอบ อะไรเลย เป็นการกระทำที่เลวระยำต่ำช้ามาก ขออภัยที่ใช้คำรุนแรงไปหน่อยนะครับ